You don't understand?
You got it right.
ฉันคือ
ฉันชื่อ
ฉันคือลูซี่นักแสดงจริงค่ะ
ได้ไหม
ได้
เข้าใจไหมครับ เข้าใจเก่งมาก
ขอขอบคุณ VTV ที่เชิญฉันมากรุงเทพฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วม งานนี้ <laughs> Okay, let's go on. ยินดีที่ได้พบกันขอบคุณนะคะ
สุดยอด
น่ารักมาก
And finally, okay, last one. ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุนฉันตลอดเวลา
โอ้
รักทุกคนนะคะ <laughs> Okay.
โอ้โห ส่งเสียงดังๆหนึ่งครั้งครับจ้าวลู่ซือ你很棒
哦，真的，
非常棒
你也很棒，
哦可以一点点แต่ชมได้ไหมฮะยังไม่เคยเจอศิลปินท่านไหนที่ฝึกได้แบบยาวขนาดนี้ตอนแรกนึกว่าทักทายแบบแค่สวัสดีค่ะอะไรเงี้ยฮะยาวมาก
一点点。Really? Oh.
สุดยอดมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ นะ
ครับขออนุญาตเข้าสู่คำถามแรกเลยนะฮะทำไมถึงสวยขนาดนี้ฮะ为什么你非常漂亮
น่ารักน่ารักมากมาก
น่ารักมากๆ
น่ารักมากมาก
น่ารักมากๆโอ้โหครับขอเชิญกลับเข้าตรงกลางสักเล็กน้อยนะฮะจะได้อยู่ center ถ่ายสวยๆนะครับผมว้าวเห็นว่าเคยมาที่ประเทศไทยแล้วด้วยใช่ไหมครับ
哦，啪意思哦不哦，twice
Twice. Also, this is your third time or your second time?
Second time.
Third，第二次了。哎，为什么我是这个音调啊？不好意思啊，第二次，
第二
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
对。
ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว
ที่มาประเทศไทยใช่ค่ะ
แล้วมาครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งที่แล้วอย่างไรบ้างครับ
准备了刚才的泰语， <laughs> 没有了，对。
คือได้เตรียมภาษาไทยท่อนเมื่อกี้เป็นท่อนพิเศษที่มาครั้งนี้โดยเฉพาะ
นี่
ค่ะ
จับใจทุกคนเลยนะครับทุกคน happy มากๆทุกคนมีความสุขมากๆเลยจริงๆอยากให้ได้แชร์ให้ได้ฟังถึงผลงานที่มีกับ
ตั้งใจมาเจอ
VTV เห็นว่ามีผลงานมากมายกับ VTV ครับเล่าให้ได้ฟังหน่อยได้ไหมครับมีผลงานอะไรบ้างครับ
之前一直有太多腾讯的作品，然后也非常感谢能够有海外的粉丝能够喜欢我，对于演员来讲是一个非常非常有鼓励性的认可，所以能够今天能够在代表 VTV 成为 VTV 全球代言人，站在这个台上跟我的海外粉丝们见面，我觉得非常非常的荣幸。希望能够有更多这样的机会能跟大家见面，谢谢。
ค่ะก็ลู่ซือบอกว่าได้มีผลงานซีรีส์แล้วก็ละครมากมายบนแพลตฟอร์มของ Tencent นะคะแล้วก็ทำให้จากสิ่งนี้ทำให้ได้มีแฟนคลับที่เป็นต่างประเทศมากมาย อย่างเช่นแฟนๆชาวไทยที่ให้ความรักแล้วก็สนับสนุนให้การยอมรับ แล้วก็เคารพในตัวเขาทำให้เขารู้สึกภูมิใจ แล้วก็อยากที่จะกลับมาที่นี่อีกบ่อยๆ เพื่อที่จะมาเจอแฟนๆที่น่ารักของลู่ซือค่ะ
จริงเลยนะ ว้าว โอ้ฝากบอกเธอด้วยว่าตอนนี้คือรู้สึกไม่ดีเลย เพราะว่าความรู้สึกดีๆอ่ะมอบให้กับเธอหมดแล้วฮะ
โอ้
นี่ตรงผู้ตรง
ขอบคุณนะคะ
น่ารักสุดๆน่ารักสุดๆครับเอาอยากให้ฝากเชิญชวนทุกคนครับให้ได้ติดตามผลงานของเราทาง VTV ครับ
哦，我马上有一部新的作品《神隐》，马上要跟大家见面了，希望大家能够多多支持，也希望更多的海外的伙伴们能够通过 VTV 关注到我们中国更多更优秀的作品，非常感谢，谢谢。
ก็ผลงานที่กำลังจะมีอยู่ที่ Tencent นะคะ เป็นซีรีส์เรื่องเฉินหยินในภาษาอังกฤษว่า The Last Immortal นะคะ ก็ใกล้ที่จะได้ชมกันแล้ว แล้วก็หวังว่าแฟนๆต่างประเทศหรือชาวไทยเนี่ยจะสามารถติดตามผลงานทางฝั่งจีนด้วยเช่นกัน เพราะว่ามีซีรีส์คุณภาพมากมายทาง Tencent จีนก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
ติดตามแน่นอนถูกต้องไหมครับทุกคน สุดท้ายนี้ครับ อยากจะฝากอะไรถึงทุกคนที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ที่รับชมผ่านทางไลฟ์ด้วยนะครับ ทาง Facebook แล้วก็ YouTube VTV Thailand ที่รับชมจริงๆแล้วทั่วทั้งโลกเลยมีอะไรอยากจะบอกทิ้งท้ายเชิญได้เลยครับ
非常感谢我的 fan club ชาวไทย，嗨！也非常感谢现在在直播中看见我的粉丝，非常感谢你们的支持，一直以来关注我每一个作品。之后呢会努力的再拍出更多更好的作品来回馈大家，谢谢。
ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยทุกคนที่มางานในวันนี้ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงผู้ชมที่ดูอยู่ทางไลฟ์ตอนนี้ด้วยค่ะ ที่ติดตามแล้วก็คอยสนับสนุนลู่ซือแล้วก็หวังว่าอนาคตจะมีผลงานที่คุณภาพมากมายรอให้ทุกคนได้ติดตามชมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สุดยอด เห็นสไลด์สุดท้าย มีแบบว่าเตรียมภาษาไทยทิ้งท้ายไว้ด้วยถูกต้องไหมครับ คอนเทนต์ต้องมาแล้วกล้องมาเลยฮะ ถ่ายเลยฮะ
รักทุกคนนะคะ
เย้ One more time, one more time.
รักทุกคนนะคะ
รักไหมครับ
รักไหมคะ รักลูก
รักไหมครับ
คะ รัก
他们爱你，他们爱你。ทุกกำลังอึ้งในความสวยของเธอนะครับ นี่เลยครับกับ VTV Global Brand Ambassador Give it up จ้าวลู่ซือ